เอาลงมามาปานี่มา
มาสวัสดีผู้ใหญ่ก่อนลูกเด็ก
มาเร็ว
มาทุกคน
ลงมาดิ มากินอะไรเนี่ย
ให้กันยาเติบโตแข็งแรงนะคะ อายุยืนที่สุดเลยนะคะมีลูกมีหลานนะลูก
บน บนบน บนจะบน
แต่ว่าอะไรคะ
หมูให้ครับ
ยกหมูอ๋อทิ้งไปแล้วคนนั้นน่ะ เอ้ยหล่นหล่นได้ยัง
บน
มาดิ
หัวหัว
หัวหัว
การเดินไม่ได้ก่อนเดินไม่เป็น ก็มาอยู่นครเราแล้วก็ตอนนี้ดีขึ้นเดินเป็นแม้กระทั่งช้างในวังนะ ที่ลงช้างในวังที่ย้ายมา จาก พื้นที่มาจาก ดุสิต ลงมาครั้งแรกที่เจอไม้ไผ่ใหญ่จริงนะแต่จับไม่เป็น เพราะว่าเมื่อได้เป็นโตตั้งแต่เขาตรวจเจอว่าเป็นช้างของช้างสำคัญเขาก็ไม่เคยเดินเขาเดินขึ้นเขาไม่เป็นเขาเดินลงเขาไม่เป็น ต้องเอาคนมา ประมาณนี้ตอนนี้ก็มี
มากันยา นอนนอน
อย่าเหยียบขาเรา นั่งแล้วนั่งเลยเอออย่าอย่าอย่า โอ้ยจะไปไหน โอ้โหจะเอาจริงๆอ่ะโอ้โห
โอ้โหโอ้โหนั่งจริงๆด้วย นอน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 กับพี่โชว์ พี่โชว์นอนโชว์สินอนโชว์สิ
เล่น